สวัสดีครับ ช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับพาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นตั้งลำโพงครับ รถลำโพงเพิ่งเข้ามาเมื่อตะกี้ครับเกิดปัญหาอุบัติเหตุนิดหน่อยครับ เข้ามาทันการพอดีพี่น้องครับ
ฟ้าเมืองลงเนาะ คนขับขึ้นเอาฟังอีกแล้ว อ๋อคนขับขึ้น อ๋อ เดี๋ยวคนขับเฮ้ย
เปิดแล้ว เปิดแล้ว
อ๋อหลายพูด ลงหน่อยเร็ว มามา
เปิดกันแล้วครับ เปิดหมวกกันแล้วครับแป้งแวง <laughs> แป้งแวงแป้งแวง เปิดหมวกแล้ว เปิดหมวกแล้ว อันนี้เป็นระบบไฮดรอลิกครับ ยกหลังคาขึ้นก่อนอันดับแรกครับ ยกหลังคาขึ้นก่อน ใช้เวลาติดตั้งโดนบันไดครับ เดี๋ยวเบิ่งว่าคลิปป๋าโก้นี่8 นาทีครับ การติดตั้งจะเสร็จภายใน 8 นาทีหรือเปล่า เปิดหลังคาออกกันครับพี่น้อง ต่อไปก็จะ ยกตู้ครับ ยกตู้ครับ ป้ายตรงฝาสาวน้อยสิอยู่ด้านล่างเด้อพี่น้อง ครับค่อยๆดันขึ้นพี่น้องค่อยๆดันขึ้นครับ จะขึ้นพร้อมกันครับ ทั้งเสียงกลางทั้งซับเบสครับ
บ่รู้ ติดเต้นเด้ ติดเต้นดาราใหญ่เด้
45 องศาแล้วพี่น้อง กำลังจะ 90 แล้ว 90 องศาแล้วครับ เสมอแล้วครับพี่น้อง ปิดหลังคา แม่นครับ ไฮดรอลิกครับ แป๊บเดียวครับ ไม่เกิน 10 นาทีครับ อันนี้ 5 นาทีกว่าๆ ครับ ดันเสียงกลางออกครับ สายนี่ต่อไว้เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องครับ สายนี้เราต่อไว้เรียบร้อยแล้วครับ ฝั่งนี้จะกางง่ายครับ ฝั่งทางขวาท่านผู้ชม จะกางง่ายอยู่ ดันออก ลมเสียงกลางดันออกก็ออกง่ายๆ ครับ โยน สไลด์ออก สไลด์ซับออก สไลด์ซับออก ค่ายังล่ะ โอ้ เพิ่นบ่ทันได้ดันเสียงกลางออกอีกข้างหนึ่งครับ เดี๋ยวไม่มีที่เหยียบ เดี๋ยวไฮดรอลิกบ่มีที่เหยียบครับ ติดยังล่ะบัดนี้ โอ้ ออกไปแล้ว ออกไปแล้ว ออกไปแล้วครับ เสียงกลาง ครับ โอเค เอาหมุนเข้ามา นั่น ครับ เอาสไลด์ไป ซับวูฟเฟอร์ พี่น้อง ออกไปแล้ว นับเบิ่งข้างละจักตู้ แปดตู้ สามชั้นครับ 24 เสียงกลาง 16 ดอกครับ เสียงกลาง 16 ตู้ครับ เป็นว่าเสร็จสรรพครับ การติดตั้งตู้ลำโพงครับ ไม่ถึง 8 นาทีเด้อพี่น้องเด้อ จบแล้วครับ ไม่ถึง 8 นาทีครับ แต่ละข้าง นี่คือจบแล้วนะครับ ครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ ช่องป๋าโก้ ลำเพลิน Official ครับ คลิปนี้นำเสนอการติดตั้งตู้ลำโพงของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ขอบคุณทุกการติดตาม อย่าลืมเด้อพี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือน กริ๊งกริ๊ง เพื่อไม่ให้ท่านพลาดคลิปต่อไปนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ